นะครับ หรือคุณโอบำรุงวงศ์ครับ ส่วนเจ้าบ่าวคุณอดุลครับหรือคุณโต้ง รารึกมูลครับ ขอเชิญด้านบนครับขอเชิญครับ เรียนเชิญด้านหน้าครับเจ้าบ่าวเจ้าสาวด้านหน้า ขอเสียงปรบมือสักครั้งครับเป็นเกียรติกับเจ้าบ่าวเจ้าสาว ท่านผู้มีเกียรติที่เคารพครับถ้า ท่านดูเจ้าบ่าวเจ้าสาวในวันนี้นี่ต้องขอกราบเรียนว่าเป็นคู่บ่าวสาวที่เหมาะสมนะครับน่ารักทั้งคู่เจ้าบ่าวนี่ยิ้มตลอดเวลาครับตั้งแต่เช้าแล้วอัธยาศัยไมตรีบุคลิกภาพน่ารักมากครับสมกับเจ้าสาวลูกหลานชาวบ้านนา นะครับสดสวยหยดย้อยทั้งคู่ ท่านผู้เกียรติที่เคารพครับ บุพเพสันนิวาสนี่น่าจะมีจริงนะครับเพราะเจ้าบ่าวนั้นอยู่ไกลถึงลำนาลายอำเภอชัยบาดาลจังหวัดลพบุรีครับ ส่วนเจ้าสาวอยู่บ้านนายังมาพบมารักกันได้